ลูกศิษย์เข้ามาถามว่าคนรักเดียวใจเดียวเนี่ยสุดท้ายต้องอยู่คนเดียวใช่ไหมครับพระอาจารย์ ก็บอกก็อยู่คนเดียวก็ดีไง คนที่เขารักหลายคนเขารักหลายใจ รักหลายใจแบบผิดศีลผิดธรรมนะดูสิชีวิตเขาวุ่นวายแค่ไหน ชีวิตเราเกิดมาน่าจะมีความสุขนะแต่สุดท้ายไปคว้าความทุกข์อะไรมาคิดอยู่ในหัวเต็มไปหมด อาจจะมองว่าดูเผินๆอาจจะเห็นเขาอยู่กันหลายคน แต่ในใจจริงๆเขาอาจจะว้าเหวโดดเดี่ยวยิ่งกว่าคุณอยู่คนเดียวอีกก็ได้นะ คนที่รักเดียวใจเดียวเนี่ยสุดท้ายจริงๆมันก็อาจจะอยู่คนเดียวนั่นแหละ ก็อย่าไปอะไรนักหนาเลยขนาดเราคนเดียวเนี่ยยังทะเลาะกับตัวเองจะแย่อยู่แล้ว แล้วนี่ไปเอาคนต่างจิตต่างใจ คนละใจด้วยแล้วก็ยังใจคนละแบบด้วยศีลไม่เสมอกันอีกด้วย มันจะมีความสุขยังไง ชีวิตเราแค่แป๊บเดียวเดี๋ยวก็ตายกันหมดแล้วไม่เกิน100 ปีก็ตายกันหมด แล้วนี่ยิ่งไปเอาคนอื่นมาอยู่ร่วมชีวิตและศีลไม่เสมอกัน จะขัดแย้งในหัวจิตหัวใจเท่าไหร่ก็ไม่รู้เนาะ ก็สุดท้ายจริงๆคนที่รักเดียวใจเดียวก็ต้องอยู่คนเดียวนั่นแหละ แต่อยู่คนเดียวก็ดี เบากายเบาใจตั้งเยอะ ทะเลาะกับตัวเองดีกว่า ทะเลาะให้มันจบๆไป ให้มาเห็นกิเลสในใจตัวเอง นะว่าตัวเองยังกิเลสเยอะ หรือว่าถ้ามีคนอื่นมาร่วมทางแล้วเช่นลูกต้องเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวแม่เลี้ยงเดี่ยวก็ดีเราก็อยู่กับคนที่เราทำให้เกิดมาอย่างมีศีลมีธรรม และฝึกใจของเขาให้เข้มแข็งไปพร้อมกับใจของเรา ก็น่าจะดีนะ สุดท้ายคนที่รักเดียวใจเดียว ก็ต้องอยู่คนเดียวนั่นแหละ แต่ก็ดี เบากว่าการเลือกที่คิดจะมีคนที่ใจไม่ดีมาร่วมชีวิตด้วย ขอเจริญพรเป็นกำลังใจ มัวแต่โทษคนอื่น แล้วเมื่อไรตัวเองจะมีโอกาสได้ผิดสักที เห็นไม้บรรทัดที่หักไปท่อนหนึ่ง นะบังเอิญไปทำไม้บรรทัดหัก แล้วก็ไปโทษโต๊ะบ้างโทษเก้าอี้บ้าง ที่ขาโต๊ะขาเก้าอี้บังเอิญไปทับ ก็มัวแต่โทษคนอื่นอยู่แบบนี้ แล้วตัวเองจะได้ผิดกี่โมง ก็มือตัวเอง ไปหยิบแล้วพลาดเองไปโดนเอง ไม้บรรทัดเขาก็อยู่ของเขาแบบนั้นขาโต๊ะขาเก้าอี้ก็อยู่ของเขาแบบนั้น หลายคนที่เป็นแบบนี้จริงๆนะ มัวแต่โทษคนอื่น และเมื่อไรตัวเองจะได้มีโอกาสผิดสักที และเมื่อไม่รู้ว่าตัวเองผิด ก็มัวแต่โทษสิ่งนั้นสิ่งนี้โทษไปเรื่อย โดยที่ไม่ได้ใส่ใจ หันกลับมามองตน ว่าตัวเองนั่นแหละคือต้นเหตุแห่งความผิดทั้งหลาย แม้คนอื่นที่เขาคิดไม่ดีกับเรา ก็อาจจะเป็นเพราะเรานั่นแหละ ที่มีบางอย่างที่ทำให้เขาหมั่นไส้ หรือไปคิดไปพูดไปทำยังไง ที่มันทำให้ขัดใจเขา ไปล้ำเส้นเขา มันก็เกิดจากเรานั่นแหละจะเกิดจากชาตินี้ชาติไหน หรือมันจะเกิดอะไรก็ตามทีหันกลับมามองตนต่อให้เราไม่ผิด ก็ต้องมองหาให้เจอว่ามันต้องมีบางอย่างที่เราไปเบียดเขาทำให้เขาดูแย่ จึงเกิดการอิจฉากัน ถ้ามัวแต่โทษคนอื่น แล้วเมื่อไรตัวเองจะผิดเสียที โทษแต่คนอื่นตัวเองจะได้ผิดกี่โมง แล้วมันจะเกิดการแก้ไขไหม หรือจะต้องคิดจับผิดคนอื่นต่อไป โทษแต่ว่าคนอื่นเขาผิดอย่างนั้นอย่างนี้ขาเก้าอี้ขาโต๊ะ เขาก็อยู่ของเขาแบบนั้น สุดท้ายเราก็โทษเขาอยู่ดีแล้วอย่างนี้เมื่อไรตัวเองจะได้ผิด และจะได้คิดแก้ไขกับข้อที่บกพร่องไป ขอเป็นกำลังใจกับข้อคิดเรื่องไม้บรรทัดหักวันนี้ ต่อให้เราเงียบในวงสนทนา ด้วยการที่จะไม่คิดไปร่วมวาจากับการนินทาของคนในวงสนทนา ก็อย่าคิดว่าจะรอดในตอนที่เราเงียบ เพราะเขาก็จะเอาเรื่องที่เราเงียบนั่นแหละไปนินทาต่อ แต่ก็ยังดีกว่าไปต่อปากต่อคำ ดีกว่าที่จะไปนินทาซ้ำๆกับคนที่อยู่ในวงสนทนา การหยุดวาจาด้วยการไม่พูดอะไรต่อก็ดีเงียบไว้ก็ดี แต่ก็ต้องเตรียมใจไว้ว่ายังไงก็ไม่พ้นจากการที่จะต้องถูกนินทาเรื่องการที่เราเงียบนั่นแหละ การเงียบไว้ก็ดีกว่า สุดท้ายก็หนีไม่พ้นหนีไม่รอดอย่าคิดว่าจะรอดจากการที่เงียบในวงที่คนสนทนาเรื่องการนินทาอะไรต่างๆเราก็จะต้องตกเป็นขี้ปากของเขาอยู่ดี เมื่อเขากำลังนินทาคนอื่นให้เราฟังเดี๋ยวเขาก็เอาเรื่องของเราเป็นนินทาให้คนอื่นฟังอยู่ดี เรื่องแบบนี้ ก็เป็นเรื่องธรรมดาของโลกที่ใครๆก็ต้องเจอด้วยกันทั้งนั้นพระพุทธเจ้าก็เจอสารพัดจะเจอ จึงขอเป็นกำลังใจเงียบไว้ก็ไม่ได้มีใครเขาว่าเราเป็นใบ้จริงๆ ขอเจริญพรเป็นกำลังใจ เห็นกิ่งไม้ก็ทำให้นึกถึงว่า ชีวิตคนบางคนเนี่ยบางทีก็เปราะบางนะโยม หักง่ายจริงๆแต่บางช่วงบางเวลาของชีวิตเขาเนี่ยมันก็เข้มแข็งดี ตอนต้นของชีวิตเราเนี่ยเมื่อพ่อแม่เรายังอยู่ พี่น้องอยู่ การเป็นเด็กเล็กๆเนี่ยบางคนก็ดูเหมือนจะเข้มแข็งดีแข็งแรงดีเพราะยังไม่ต้องรับผิดชอบอะไรมากมาย แต่เมื่อชีวิตเราพอมาถึงปลายชีวิตเนี่ยมันมีแขนงของรายจ่ายเยอะ ค่าน้ำค่าไฟ ความรัก รักผู้หญิงรักผู้ชายการศึกษาภาษีสังคมมันมีจุดเปราะบางมากมายเยอะแยะ หลายคนมีจุดเปราะบางหลายจุดเหลือเกิน แต่ตอนต้นของชีวิตเนี่ยหลายคนรู้สึกว่าทำไมตอนเด็กๆชีวิตเราดูเหมือนไม่ต้องมีอะไรมากมายมันดูเข้มแข็งมันดูมีหลักการที่มั่นคง พ่อแม่ดูแลเราดีพี่น้องดูแลเราดีการเป็นเด็กเล็กๆน่ารักของเราบางคน มันเข้มแข็งดี แต่พอมีครอบครัวหลายคนที่ชีวิตเปราะบางเหลือเกิน เขารู้สึกว่าทำไมชีวิตเมื่อมันมีหลายอย่างเข้ามาเกี่ยวข้องกับชีวิตเหมือนหลายกิ่งเหล่านี้ เปราะบางเหลือเกิน แต่เด็กบางคนก็ไม่ใช่ว่า จะเข้มแข็งเหมือนกับโคนนี้เสมอไป อาจจะดูเหมือนเข้มแข็งดีเป็นเด็กที่ถูกคนอื่นเลี้ยง แต่ ก็เหมือนกับไม้ผุ ไม้ผุเหล่านี้ ก็เหมือนกับเด็กบางคนที่ดูเหมือนครอบครัว จะดี แต่บางทีพ่อแม่ก็รังแกลูก ทำให้เด็กบางคนที่เรารู้สึกว่าเหมือนจะเข้มแข็งแต่เขาก็ไม่ได้เข้มแข็ง งั้นเราทุกคนไม่ว่าจะเด็กไม่ว่าจะผู้ใหญ่ไม่ว่าจะรายจ่ายน้อยหรือรายจ่ายมากมีภาษีสังคมมากหรือน้อย เราทุกคนล้วนมีจุดที่เปราะบางด้วยกันทั้งนั้น รักษาน้ำใจกันนะโยมอุตส่าห์ได้มาเจอกันแล้วก็รักษาน้ำใจกันไว้ อย่าเบียดเบียนกัน อะไรที่เรารู้สึกว่า มันจะเบียดเบียนทำให้จุดเปราะบางของเขามันจุดที่ถึงจุดที่ต้องแตกหัก ก็อย่าทำเลย เพราะเราก็ไม่อยากหักคนอื่นก็ไม่อยากหักเหมือนกัน ขอให้รักกันเมตตากันทุกคนช่วยเหลือกัน เราจะทำให้ชีวิตของกันและกันไม่ต้องมีจุดเปราะบางมากเกินไป มันจะได้เข้มแข็งขึ้นมากกว่านี้เสียที ขอเจริญพรเป็นข้อคิด กับไม้ที่เปรียบกับชีวิตของเรา หลายคนบอกว่าผมก็พยายามตั้งใจรักแล้วนะ แต่ทำไมสุดท้ายต้องมาตรอมใจ เพราะโยมไม่ได้เตรียมใจนะโยม ถ้าไม่ได้เตรียมใจต่อให้รักแบบตั้งใจ การไม่ได้เตรียมใจมันก็จะนำไปสู่การตรอมใจนั่นแหละ เพราะความรักความผูกพัน จริงๆมันก็เป็นของดี ความรักเหมือนดอกไม้ ไม่ว่ามันจะขึ้นที่ข้างห้องน้ำที่สกปรกยังไง ดอกไม้ก็ยังงามอยู่อย่างนั้นเอง แต่ก็ต้องทำใจว่าดอกไม้ก็มีวันร่วงโรย ความรักก็เช่นเดียวกัน ไม่รู้ว่าโยมเนี่ย หลายคนที่ประสบความสำเร็จด้านการเงิน ทุกด้านประสบความสำเร็จแต่ไม่ประสบความสำเร็จเรื่องความรักหรือเปล่า มีหลายคนพยายามรักเต็มที่แต่ไม่ได้เตรียมใจไม่ได้เผื่อใจ ว่าทุกอย่างในโลกนี้ตามคำสอนพระพุทธเจ้าคือทุกอย่างก็ล้วนเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ไม่มีสิ่งใด ที่จะหยิบจับคว้ามาเป็นชิ้นเป็นอันได้เลย ก็ได้แค่ชั่วคราว แต่โยมตั้งใจรักก็ดีแล้วแต่ก็ต้องเตรียมใจ อะไรอะไรมันก็เปลี่ยนแปลงได้เสมอ วันนี้รักพรุ่งนี้อาจจะไม่รักก็ได้ ไม่ว่าความเป็นความตายก็มาพรากชีวิตความรักไปได้ ไม่ว่าจะเป็นการนอกใจ ก็เป็นเหตุปัจจัยที่ทำให้คนแยกทางกันมากมายในยุคปัจจุบัน ฉะนั้นโยมตั้งใจรักก็ดีแล้วแต่ก็ต้องเตรียมใจไม่งั้นก็จะนำไปสู่การตรอมใจ ขอเป็นกำลังใจ ให้ทุกท่านรักอย่างตั้งใจและเตรียมใจจะได้ไม่ตรอมใจนะโยมนะ ขอเจริญพรเป็นกำลังใจ เห็นแต่ละคนกว่าจะได้อะไรมาแต่ละอย่างยากเย็นเหลือเกินกว่าจะได้ พอนึกจะเสียไปก็เสียเอาง่ายๆซะงั้น เห็นยีราฟคอหักตัวนี้นึกถึงเวลาปั้นยากเหลือเกินเวลาพอนึกคอจะหักแค่ล้มลงไปครั้งเดียวก็คอหักเลย วันนี้หลายคนก็คงรู้สึกเหมือนกันนะว่ากว่าจะได้อะไรมาสักอย่างมันยากเย็นจริงๆแต่พอนึกจะเสียไปเสียง่ายเสียดายก็นึกถึงคำว่าเสียง่ายเสียดาย เสียง่าย แต่ถ้าเราไม่เสียดายมันก็ไม่ทุกข์ใจมากจนเกินไป มันก็แน่นอนแหละเวลาทำอะไรสักอย่างหนึ่งการก่อร่างสร้างขึ้นมามันก็เป็นเรื่องธรรมดาที่จะต้อง ทำยากเพราะว่าจะต้องประกอบเหตุหลายๆอย่างจึงจะทำสิ่งนั้นสำเร็จ ยากเย็นเหลือเกินนะโยมกว่าจะได้อะไรสักชิ้นหนึ่งในชีวิตของเราทุกคน แต่เวลาพอนึกจะเสียไปมันก็เสียง่าย แต่เราก็เห็นบางคนกว่าจะเสียอะไรสักอย่างเขาเสียยากกว่าเรา เวลาพอเราไปเปรียบเทียบ ว่าทำไมเขาเสียยากกว่าเราเราเสียง่ายกว่าเขามันจะมีคำว่าเสียง่ายเสียดาย ถ้าเราไม่เสียดายทำความเข้าใจตั้งแต่แรกว่า ทุกอย่างในโลกนี้ที่เราก่อร่างสร้างขึ้นมามันก็เป็นธรรมดาที่ต้องทำยากทำเย็น แต่ถ้าหากว่าเราใจเย็นๆทำความเข้าใจแบบเป็นๆว่าเวลานึกถึงคราวที่มันจะเสีย มันก็คงจะเสียเป็นธรรมดาแบบง่ายๆนั่นแหละ เพราะเราทุกคน สร้างเหตุมาต่างกันบางคนเขาให้ทานมามากเขาสร้างเหตุของเขามาดีเขามีความเข้มแข็งในชีวิตในทุกมิติดีก็เลยทำให้ชีวิตเขาเวลาพอล้มพอเสียพอหายพอหักขึ้นมา มันก็ทำให้มีคนมาช่วยประคับประคอง มาซ่อมแซม ถ้าหากวันนี้เราทำสิ่งนี้แค่คนเดียว และไม่ได้มีเพื่อนที่ร่วมคิดร่วมเห็นร่วมทำร่วมชอบด้วยกับการ ทำสิ่งนี้การซ่อมแซมก็น่าจะยากเพราะไม่มีใครอยากมาช่วยซ่อมเพราะเขาไม่เห็นด้วยตั้งแต่แรกอยู่แล้ว แต่ถ้าคนที่มีจิตใจร่วมด้วยช่วยกันทำตั้งแต่แรกไม่แน่เวลาที่เสียหายหักขึ้นมา หนักๆแบบนี้เขาก็อาจจะกลับมาช่วยกัน ขอให้เราวันนี้พยายามสร้างเหตุแห่งความดีไว้ให้มากๆเถิด เวลาพอนึกจะเสียมันก็เสียง่ายๆเสียง่ายแต่อย่าเสียดายทำความเข้าใจว่ามันก็เสียไปเป็นธรรมดา แต่ถ้าอยากได้คืนกลับมาก็ต้องสร้างเหตุแห่งความสามัคคีไว้เมื่อถึงวันที่ต้องเสียไปก็อาจจะมีคนมาช่วยก่อร่างสร้างใหม่ ทำให้กลับคืนมาดังเดิมได้เร็วกว่าคนอื่นเขาเหมือนกับที่เราเห็นบางคนพ่อแม่พี่น้องเพื่อนฝูง เวลาเห็นใครล้มเขาล้มก็จริง แต่เขาล้มบนฟูก ไม่ได้เจ็บหนักเหมือนกับเราที่ล้มบนพื้นแข็งๆหลายคนที่ล้มหลายครั้งหลายคราสะบักสะบอมไปหมดแล้วกว่าจะได้ก็ได้ด้วยยาก พอนึกจะเสียไปมันก็เสียไปง่ายดายเหลือเกิน ขอเจริญพรเป็นกำลังใจกับข้อคิดนี้ มางานศพก็ทำให้นึกถึงคำที่ว่า โยมเขาคงไปเริ่มต้นใหม่กับใครที่ไหนสักที่ ก็นึกถึงว่าด้ามตาลปัตรคงจะไปเริ่มต้นใหม่กับตาลปัตรใหม่ที่ไหนสักที่ถ้าวันหนึ่งเขาจะต้องแยกออกจากตัวตาลปัตร ผ้าผืนนี้ก็คงจะถูกฉีกออกไปแล้วก็ไปประกอบกับตาลปัตรอันใหม่กับอะไรก็ได้ที่ไหนสักที่ถ้าเขาเข้ากันได้ถ้าเก่าเลอะเปอะมากเกินไปจะไปเข้ากับของใหม่ก็คงเข้าได้ยาก ด้ามตาลปัตรถ้าเก่าเกินไปก็คงจะไปเข้ากับตาลปัตรสวยๆก็คงเป็นไปได้ยาก เช่นเดียวกันเมื่อคนที่ตายลง จิตวิญญาณที่ดี ก็คงไปเริ่มต้นใหม่กับร่างกายใหม่ที่สวยๆกับสภาพแวดล้อมใหม่ที่ดีๆเย็นๆสบายๆกับกลุ่มคนที่เป็นกลุ่มคนที่ดีสภาพแวดล้อมที่ดีเพราะจิตดวงนั้นที่เราฝึกไว้ด้วยทานศีลภาวนาศีลสมาธิปัญญาเราทำของเราไว้ดี ก็ไปอยู่ในสภาพแวดล้อมใหม่ที่ดี ไปเริ่มต้นใหม่กับใครที่ไหนสักที่ แต่คำว่าสักที่อาจจะเป็นที่ที่ร้อนเรียกว่านรกก็ได้เปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าร้อนวุ่นวาย ขุ่นมัวไม่ดี สภาพทุกอย่างไม่ดีเมื่อตาลปัตรดั้มไม่สวยไม่งามจะไปอยู่กับของที่งามก็คงเป็นไปไม่ได้ เช่นเดียวกันถ้าวันนี้ เราไม่ได้ฝึกจิตของเราไว้ดีที่ที่ใหม่ที่เราจะต้องไปเริ่มต้นใหม่กับพ่อแม่คนใหม่กับเพื่อนใหม่กับสภาพแวดล้อมใหม่สังคมใหม่ ก็คงเป็นไปไม่ได้เพราะไม่สามารถจูนเข้ากันได้เลยศีลไม่เสมอก็คงไม่เจอกันได้ง่ายๆได้เห็นตาลปัตรก็นึกถึงว่าถ้าวันหนึ่งตาลปัตรจะต้องแยกกระจายออกไปฉีกผ้าออกไป เอาชิ้นนี้ออกไปเอาด้ามออกไปเขาจะต้องไปเริ่มต้นใหม่ประกอบด้วยการรีไซเคิลเข้ากับอันไหนใหม่แต่ ถ้าเขาไม่ดีพอจะเข้ากับของใหม่ที่ดีก็คงไม่ได้ จิตนี้ถ้ายังไม่สิ้นกิเลส ก็คงยังจะต้องเวียนว่ายตายเกิดในสภาพที่ร้อนวุ่นวาย ดังนั้นเรามาสร้างสภาพแวดล้อมที่ดีวันนี้ด้วยทานศีลภาวนาศีลสมาธิปัญญาตามคำสอนของพระพุทธเจ้ากันเถิดเพื่อที่จะได้ไม่ต้องไปเริ่มต้นใหม่กับใครที่ไหนสักที่แบบร้อนๆวุ่นวาย ก็จึงขอเป็นข้อคิดเป็นกำลังใจกับการมางานศพวันนี้ด้วยคำที่ว่า โยมเขาคงไปเริ่มต้นใหม่กับใครที่ไหนสักที่แล้ว ขอเจริญพรเป็นกำลังใจ โยมนิมนต์มา ดูสวนมะม่วงของโยมที่จังหวัดสระแก้ว พระอาจารย์มองเห็นรังนกอยู่รังหนึ่ง โยมคิดว่ารังนกที่เขาอยู่ต่ำๆแบบนี้ถ้ามีคนมาเขย่าเนี่ยไข่นกจะร่วงไหม ร่วงนะ
ร่วงครับ
ร่วงแล้วอุตส่าห์กว่าจะ ออกไข่กว่าจะมีลูก มันเหมือนกับลูกนกเนี่ยเป็นสมบัติของเขาอะใช่ไหม แต่เขาสร้างรังต่ำเกินไปพระอาจารย์มันเหมือนกับว่าเหมือนคนบางคนนะมีสมบัติหรือว่าสร้างบ้านอุตส่าห์กว่าจะสร้างบ้านได้หลังหนึ่งแต่ไปสร้างบ้านตรงพื้นที่ที่แผ่นดินไหว ทรัพย์สมบัติเหล่านั้นมันมีโอกาสที่จะพังทลายไปหมดได้เลยใช่ไหม พระอาจารย์นึกถึงคนสร้างบ้านหนึ่งหลังก็ต้องใช้เงินทองมากมายเหมือนกับที่โยมสร้างสวนมะม่วงมาเนี่ยพระอาจารย์ก็ว่าโยมก็ต้องลงทุนกับการเอาชีวิตทั้งชีวิตมาอยู่กับสวนมะม่วง คนที่สร้างบ้านบนแผ่นดินไหวเอาทรัพย์สมบัติไปไว้บนพื้นที่แผ่นดินไหวนกที่สร้างรังบนพื้นที่ที่กิ่งไม้มันไหว ในสามเรื่องนี้มันคือเรื่องเดียวกันกำลังมองถึงว่า คนที่ มีทรัพย์ก็จริงพยายามขยันก็จริงแต่อยู่บนพื้นฐานของความประมาทคือกินฟุ้งเฟ้อ ใช้จ่ายฟุ้งเฟ้อคบเพื่อนที่ไม่ดีทั้งหมดเลย ใช่ไหมแล้วก็เป็นคนที่ทะเยอทะยานแบบอวดร่ำอวดรวยจนกระทั่งว่ามันดูโอเวอร์ไป เหล่านี้พระอาจารย์มองว่ามันเหมือนกับเขาเอาทรัพย์ไปไว้ในที่ที่แผ่นดินไหว ต่อให้มีเงินทองมากมายขนาดไหนต่อให้คนบางคนมีสวนใหญ่โตมีเงินทองมากมายแต่ เขากินเขาเที่ยวเขาคบคนใช่ไหมเขาไม่ได้มีความมั่นคงในการใช้เงินมีความประมาททรัพย์เหล่านั้นพระอาจารย์มองดูเหมือนรังนกที่อยู่บนพื้นที่ที่ไม่แข็งแรงเลย มันก็พร้อมที่จะพังไปเสียหายไป ได้ตลอดสมบัติที่อุตส่าห์สร้างมาคือไข่นกอุตส่าห์คลอดลูกมาแต่สุดท้ายลูกก็ล่วงตกมาตาย หมาแมวก็มากินลูกเขา นะถ้าเรามีทรัพย์เนี่ยนะโยมท่านทั้งหลายพระอาจารย์มองเห็นนะว่าเราอุตส่าห์สร้างทรัพย์แล้วการรักษาทรัพย์ยากกว่า นะพระพุทธเจ้าจึงตรัส นะอุอากะสะอุทานสัมปทาถึงพร้อมด้วยความหมั่นขยัน อารักขสัมปทาขยันแล้วก็ต้องรักษาไว้ให้ดีพยายามหาวิธีรักษาไว้ ในรูปแบบที่มันมั่นคง นะอุอากะกัลยาณมิตตตามีมิตรดี คบเพื่อนดีด้วยถ้ามีเพื่อนไม่ดีเดี๋ยวเพื่อนก็มาถลุงสมบัติไปหมดชวนไปกินเหล้าชวนไปเที่ยวเตร่นะ แล้วก็สมชีวิตตาใช้ชีวิตพอเหมาะพอสมไม่ฟุ้งเฟ้ออวดร่ำอวดรวยจนกลายเป็นสมบัติเหมือนอยู่บนพื้นที่แผ่นดินไหวมันพร้อมจะพังทลายไปได้เหมือนกับรังนกรังนี้ นะวันนี้มาเยี่ยมสวน มะม่วงของโยมนะก็ทำให้ได้ข้อคิดนิดหนึ่งตามที่ได้กล่าวมานี้ ว่ามีของดีก็รักษาของดีไว้ให้ดีไม่งั้นของดีก็จะไม่เป็นของดีและรักษาของดีไว้ได้ไม่นาน ขอเจริญพรกับสวนมะม่วงวันนี้ อนุโมทนาสาธุ